เพื่อจะบอกกับเธอจะเตือน
จะตายโอเซโนโลโจ
สนใจเขาบอก
โอ้เบบี้
ทำลายใจ ไม่แก้แค้นแต่จะขอช่างเธอเอาไว้
ให้ตกน้ำตกรถตกตู้ตกฟ้าตกแผ่นดินตกขาตกเขียวตกตู้สอบตกตกรถตกเตียง
ไอ้งูร้านให้โดนพัดลมบาดโบบาดนิ้วบาดแขนบาดขาสิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้ตกในนรกรักทุกชาติทุกชาติไป
ยังไม่พอ ชาติไป
นี่แหละนะความรู้สึกที่เป็นรู้สึกเป็นแล้ว
เซ็งเซ็งจริงๆเลยเซ็ง
ใช่ไหมโอจะเข้าใจ
รักนี้จริงเท่าไหร่ ทำยังไงถึงจะเท่าไหร่
รูปก็รอพ่อก็รวยฉันจะเจ๋ง
สมบูรณ์แบบลุย คุณสมบัติเหี้ยแม่งเลย
ยามเย็นคงเป็นพอจริงไม่ค่อยช่างเธอ
เซ็งเซ็งเซ็งอย่างเงี้ยนะ
ย้ำย้ำ
เซ็ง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 
มาเซ็งเหี้ยยัง
อ่ะเซ็งอ่ะ
ให้น้ำตาตกลบตดเรือตรงตกกระนินตกโต๊ะตกเตียงตก
เซ็งมาใจวะ
อีพ่อกลับมาซ้ำขึ้นบนเนี่ย เซ็งอ่ะโป้อย่างจริงจบนี่มันเขียนว่าซ้ำดอกจันนี่ไงขึ้นมาซ้ำเขียนเซ็งอ่ะโป้
อ๋อ อ๋อ เซ็ง
ไอ้นี่ เฮ้ย
ดังแน่
เงี้ยตายอ่านคอนจะมาจ้างนะนี่เบ้ยไม่จริงหรอนี่แกนะ
เอาอ่ะเอาเอาเกมไหนบอลอ่ะไกลแค่ไหนน่ะเกมไหนบอลอ่ะ ไกลแค่ไหนเราบอลนะสวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมีเพลง
อะไรเลย
วันนี้ผมมีเพลงให้กับคนคนหนึ่งที่ผมรักมากเลยบอลนะ เพลงนี้เพลงชื่อว่าไกลแค่ไหนใกล้แค่นั้น พยายามจะทำไหลฮะวันนะน้องอ่ะนี่ชีวิต ไอ้บอกจะต้องวางเลยอ่ะ นี่เกินไปเหรอบอลหักกดไลค์มาเลยโอ้ที่แน่มากเลยเนาะเจ๋งเขาบอกเลย